สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมโชกุน Total War ภาค สอง นะครับ หรือโชกุนสอง Total War นะครับ ในส่วนของซีรีส์ Total War ในภาคโชกุนสอง ก็ มา มาเริ่มเริ่มต้นใหม่นะครับ part หนึ่งนะครับในโชกุนสอง นะครับ ก็จะได้ในตัวของภาคหลักนะครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่ส่วน Rise of the Samurai กับ Fall of the Samurai นะครับก็จะ cast ต่างหากแน่นอนแหละต้อง cast ต่างหากนะครับโอเคแต่วันนี้เราจะมาเล่นโชกุนสองแคมเปญนะครับที่เป็นแคมเอ่อไม่ถึงแคมเปญหลักของภาคหลักนะครับ โอเคนะครับไม่ใช่เอ่อ History Battle แต่ว่าเป็นแคมเปญนะครับก็โอเค มามาเลือก clan กันดีกว่านะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับทุกคนหลายๆคนอาจจะเคยดูนะครับซีรีส์ Total War เกี่ยวกับ โชกุนสอง Total War นะครับก็จะมี clan หลักๆเลยนะครับที่ไม่เกี่ยวกับ ดี แอล ซี เสริมก็จะมีโชโซกาเบะนะครับ ชิมัสึ โฮโจโมริโอดะดาเตะทาเคดะโทกุกาวะนะฮะอุเอซึกิ อุเอซึงินะฮะ เอ่อบอกก็ออกเสียงไม่เหมือนกันพูดไม่เหมือนกันอีกเนาะ ก็ง่ายๆเลยครับโชโซกาเบะนั้น ชำนาญเกี่ยวกับธนูซามูไรนะครับ อธิบายง่ายๆชิมัสึนั้นก็เกี่ยวกับคาตานะซามูไรนะครับพลคาตานะซามูไรนี่คือคือ ดีขึ้นนะครับก็ผมจะพูดว่าเป็นจุดเด่นของแต่ละ clan แล้วกันแต่ละตระกูลนะครับก็โชโซกาเบะก็ ซามูไรธนูนะครับชิมัสึก็ คาตานะซามูไรนะครับ ก็โฮโจก็เป็นเกี่ยวกับการสร้างปราสาทการสร้างสิ่งปลูกสร้างถูกนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็ยังมี เครื่องทำลายปราสาทด้วยอะไรประมาณนี้นะครับโมริก็เจ้าแห่งการล่องเรือล่องทะเลนะครับก็เรือของโมริจะแกร่งกว่าเรือของคนอื่น นั่นเองนะครับ ส่วน clan โอดะเป็น clan ที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับผมเพราะว่ามี สำหรับอาชิการุนะครับยาริอาชิการุนี่ราคาถูกนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของค่ากำลังใจเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนของ clan ดาเตะหรือตระกูลดาเตะก็จะเป็นเกี่ยวกับ พลโนดาจิซามูไรนะครับแล้วก็บวกค่าชาร์จโบนัสทุก unit นะครับ ต่อไปทาเคดะครับทาเคดะจะเป็นทหารม้า ทหารม้าทาเคดะจะมี ability ability สูงกว่า clan อื่นนั่นแหละนะครับเกี่ยวกับการชาร์จ โบนัสนะครับโบนัสชาร์จอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังสามารถ สร้าง Superior Cavalry ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ น่าจะ ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวข้ามไปโทกุกาวะกันโทกุกาวะเป็นเจ้าแห่ง Spy Agent นะครับก็ประมาณว่ามีนินจากับเมสเกะนะครับ คิโชนินจากับเมสเกะนี่จะ ค่าจ้าง ไปทำภารกิจนี่น่าจะถูกลงนะครับ อันนี้ถ้าจะเล่นโทกุกาวะให้เน้นเน้นเงินเป็นหลัก ที่จริงทุกแคลนก็ต้องเน้นกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าโทกุกาวะจะทำได้ดีกว่า นะครับส่วนของอุเอซุกินะครับอุเอซุกิก็ เกี่ยวกับเอ่อ Warrior Monk นะครับพระนักรบ นะครับแหมถือง่าวถือเอ่อ เอ่อถือเขาเรียกว่านางินากินาตะหรือคล้ายๆดาบนากินานากิงาตะอะไรสักอย่าง นะครับโอเค ก็ สำหรับการเริ่มต้น cast ใหม่นี้ผม ก็เลือกเลือกไว้แล้วนะครับอยากเล่นดาเตะนะครับ ใช่แล้วครับดาเตะเล่นง่ายนะครับ เพราะว่าอยู่แถบทางเหนือของญี่ปุ่นนะครับ พื้นที่กว้างใหญ่ และแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับ พื้นที่กว้างใหญ่แต่ก็ก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับ ก็เมืองจะอยู่ปราสาทหลักจะอยู่ตรงนี้นะครับศัตรูมาก็เห็นได้ง่ายนะครับ ส่วน โชซึกเบะก็อยากเล่นเพราะว่ามีเกาะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคิวชูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้โอชู คิวชู โทโฮคุหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> ต้องไปศึกษาอีกแล้วก็ชิมัสึครับ ชิมัสึเน้นยึดเกาะนี้ให้ได้นะครับนอกนั้นอำนาจโอ้โหแต่ว่าชิมัสึนะครับ ใกล้ ตรง trade ตรงนี้นะครับ trade ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ trade กับจีนจีนเกาหลี อะไรต่างๆนะครับ trade นะครับ แต่ว่าดาเตะก็ติดกับ trade นะครับที่เดียว แต่คราวนี้จะมาเล่นดาเตะกันนะครับโอเคผมจะปรับเป็น short campaign นะครับเล่นในโหมด Easy นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู Move ไม่ต้องนะครับ ซี พี ยู Help เอ่อ Advisor Help ไม่ต้องนะครับนอนไปโอเค กดนะครับ ไปเลยกันเลย ในโชกุนนะครับ โชกุนสอง Total War หรือ Total War โชกุนสองนั่นเอง
fifteen forty-five. This is Sengoku Jidai, the age of the country at war.
ประมาณว่ายุคเซนโกกุนะครับยุคแห่งสงครามกลางเมือง
For two hundred years, the Ashikaga shoguns had ruled from Kyoto.
สองร้อยปี ที่อาชิกากะโชกุนนะครับ ปกครองเกียวโต
Great splendor and power were theirs. Now the overmighty clans no longer obey.
ไดเมียวไม่พอใจที่ โชกุนปกครองไม่
The time has come
ดีนะครับ
for a new warlord
อืม
to become shogun.
ก็จะเกิด สงคราม warlord กันนะครับสงครามระหว่างแว่นแคว้นนั่นแหละ
But who will be victorious?
Date lands have always provided for our people. Our enemies are many and envious. They threaten our borders and look for any weakness. We do not walk the same path as other clans. We are revered as strong, independent, and brave in battle. Our warriors are feared. Their skills with the Nodachi are unrivaled. In battle, they terrify the foe. Bishamonten, the war god, has woken. Now is the time to defeat our enemies.
この機会を失ってはなりませんぞ。
All will bow to the Date clan. We wait no longer. Destiny calls.
โชคชะตา เรียกหา ให้ดาเตะ ขึ้น เป็นไดเมียว
We are the
โชกุน
Date, once masters of
โอเค ขอข้ามนะจุดๆนี้ไปนะครับ ต่อไปกับ mission ครับ ทาเนะมุเนะ ฟาวส์นะครับ ประมาณว่าดาเตะทาเนะมุเนะนะครับก่อกบฏ นั่นเอง
If our daimyo is to become shogun,
น่าจะเป็นน้องไม่ก็พี่ของดา เตะ
military ruler of all Japan,
โยชิฮิโร่นะครับ
we must defeat the current shogun,
นี่ยังเป็น ยุคของดาเตะเอ้ไม่ใช่ดาเตะ
the Ashikaga clan,
โยชิฮิโร่ ดาเตะฮารุโมเนะครับ ดาเตะ โยชิฮิโร่น่าจะเป็นเอ่อใช่ครับ
capturing and holding the capital of Kyoto before ceasing.
น่าจะเป็นน้องของดาเตะฮารุโมเนะ นั่นเอง
At this point, the emperor will declare our clan leader.
อืม โอเค ข้ามเลยแล้วกัน อันดับแรก ดูในส่วนของตรงนี้จะเก็บภาษีได้ระดับโลนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการอัพเทคโนโลยีของ clan นั่นเองครับ จะมี Way of Chi กับ Bushido Bushido คือ นักรบนั่นเอง โอเค แต่ว่าถ้า Bushido จะเน้นสายต่อสู้นะครับ อืม ซึ่งก็ดีนะครับ ดี ดีมากๆ สาย Bushido นะครับ ก็ following เลยครับ <laughs> following เนี่ย เอ่อ ก็ Bushido หรือ Way of Chi กำลังใจของ unit บวกหนึ่ง โบนัส โบนัสภาษีบวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอเป็น Way of Chi นะครับสอง turn นะครับ ตัวแรก ท่านดาเตะฮารุมุเนะอายุ ยี่สิบหก เอง มา สู้เองเลยแล้วกัน ตอนนี้ฮาทาเคยามะ เป็นเอ่ออะไรกับเรา โอเค มา มานี่สิ จัดการกบฏ เอาไปสู้เลย อิวาเตะเฟล เฟล อ่านว่าเฟลอ่านว่าเฟลหรือเฟลอะเฟล เฟลใช่ไหมเฟล โอเค รอโหลดนิดหนึ่งนะ รอสักนิดสิ Start deployment โอเค อุ้ย เอ่อ เราได้เมียวมาตรงนี้ อาชิการุอาชิการุ ยาริซามูไรอยู่ตรงนี้ ก็เป็น ตรงนี้เลยแล้วกัน มา ไป เดินทัพ ค่าชาร์จโบนัสเยอะนะครับ เป็นฝ่ายบุกเราก็ได้เปรียบอยู่ ทหารม้า อ้อมไปหน่อย ไปหลบไปป่า ลุยเลย ลุมสิครับจังหวะนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ ลุยเลย ไดเมียวมาเอง ท่านไดเมียวมาเองท่านไดเมียวมาเอง ไปลุย
Hidden units, my lord! Treacherously meant to ambush us!
หนีก่อนหนีก่อน
My lord! A glorious victory will soon be yours!
ลุยเลยทั้งนั้น ลุยเลย ง่ายมาก ปรับ easy ไง <laughs> ฐานแตกทับไปแล้ว เย้ ลุยมันเข้าไป จบ battle ปราบกบฏเสร็จสิ้น อาจจะแตกทัพแล้วก็ถอยไปนะครับ ชัยชนะชัยชนะ โอ้ตายตรงนี้ซะ กบฏ โอเค Inspire at Veloce หรอ ประมาณนั้นนะครับ ไป เรามีศัตรูให้ปราบอยู่ไปตรงนู้นเลย ตรงนี้เอ่ออาโมหรือว่านี่ดี อ่านี่ไงเอาฟาร์มก่อน ฟาร์มถนนท่าเรือ ฟาร์มถนนท่าเรือแล้วก็ อันนี้อัมโมใช่ไหม อันนี้มันบวกมิลลี่หนึ่งอัมโมหนึ่ง เกราะก็ดีเหมือนกันนะ Melee Attack แต่เราได้ชาร์จโบนัสอยู่แล้ว ขอเป็น Armor ดีกว่านะครับ เพราะว่า กันธนู แล้วก็กัน Melee Attack <laughs> ใช่ไหม โอเค จบ turn หน่อย Mission Award Nodachi Samurai เดี๋ยวขอ วี ออฟ ชีก่อนนะ Summer แล้วก็อะไรต่อ มา อยู่ตรงนี้ก่อน Winter ใช่ไหม ไม่ใช่ Winter ฮะ บูชิโดมา อันนี้ Autumn อ๋อ Autumn แล้วค่อย Winter ใช่ไหม Autumn หรือว่า Spring แล้วก็ Winter เหรอ ไม่แน่ใจ ยังไม่ได้ trade port เอาไม่ได้ ภาวนาสักหน่อย กดดัน
何もないじゃと。呆れたやつじゃ。
กดดัน กดดัน หลบในป่า จบ turn ครับ โอเค winter แล้ว หลบป่าตรงนี้
良きに計らえ。
ทหารเพิ่มดีไหม เอาพลซามูไรมา
世は満足じゃ。
พลซามูไร Construction ได้ฟาร์มแล้ว แตกต่างจาก Total War เกี่ยวกับเอ่อ Empire กับนโปเลียนที่อยู่ในยุโรปนะครับ อันนี้ เอเชียนะครับ เอเชียเลย <laughs> เอเชียญี่ปุ่น <laughs> โอเค ลุยครับ สี่ร้อยยี่สิบ ต่อ ห้าร้อย กว่า โมกามิโยชิโมริ วันนี้คือวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา <laughs> ต้องรอดูศึกนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ ฝนตกฮะ มา ขอข้ามเลยแล้วกัน อือหือ มาตรงนี้ เราได้เมียว ขึ้นไปที่เนินเขา กองทหารฝั่งนี้ อู้มาแล้ว โอกามิธงสีขาว ตราสีแดง ถ้ามองในมุมมองแบบนี้ก็ยังไม่เห็นทหารนะ เห็นแวบๆ มาอยู่ตรงนี้จะมองเห็นเหรอ น่าจะหลบลูกธนู โอเค เราเข้า แล้วกันนะครับ ให้ทุกคนเดินเอา เราจะกดสปีดเอา เดี๋ยวเหนื่อย ขอรอ ขอรอก่อน เดินเอาครับ เดี๋ยวเหนื่อย ทหารเหนื่อย รอเป็นหลายชั่วโมงเลย สมมตินะ สมมติว่ารอหลายชั่วโมง
殿、拙者の命令は？
คุมหน่อย ลุยเลย อ้อมหน่อย อ้อมมาตรงนี้ มาลุยเลย ตลบหลัง ไหวไหมนะ น่าจะไหวอยู่ แต่ยุทธศาสตร์เราไม่ค่อยได้เลย
My lord!
ตามไป
A glorious victory will soon be yours!
ตามไป ลุย จบ ง่ายมาก โอเค อัพเลเวล อัพดาว เราเตะฮารุโมเนะ กับชัยชนะของเขา เอาไปเอาตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ อัพตัวนี้มา แล้วก็มาตัวนี้ Leader Stand Fight ก็ ตัวนี้ครับ เพิ่มค่ากำลังใจก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ part ที่หนึ่งครับสำหรับโชกุน Total War ภาคสองนะครับ part ที่หนึ่งเริ่มต้นกันใหม่กับแคนดาเตะขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมดู stream ด้วยนะครับทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย